สวัสดีค่ะ พบกับหนูน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพามาพบกับคุณพี่
กนกวันจ้ะ
จ้ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
สามสิบเก้าหมู่หกตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่ม
จังหวัด
พิษณุโลก
ไม่ใช่อุทัยธานีนะคะ
<laughs>
<laughs> พี่นางเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลุ่งโลจน์นาโนของเรานะคะ
จ้ะใช้มาตลอดใช้ต่อเนื่อง
ค่ะ อันนี้ใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะพี่
หอมทวี
หอมทวี
จ้ะ
หอมทวีน้อยน้อยน้ำพึ่งไม่มีชื่อพันธุ์ข้าว ฉีดไปกี่ครั้งคะนั่นพี่
ฉีดไปสามผลจ้ะ
ฉีดไปสามหน
จ้ะ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่คะพี่
สิบห้าไร่
ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูก
ใส่ปุ๋ยไปประมาณสิบ สิบสองลูก
สิบสองลูก ประหยัดลงมาสามลูกเนอะพี่เนาะ
จ้ะ
ปกติเขาจะใส่กันไร่ละลูกเนาะ
จ้ะ
แต่อันนี้พี่ใส่ไปแค่สิบสอง
สิบสองลูก
ประทับใจไหมคะพี่
ประทับใจและใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลยจ้ะ
นี่ พี่นางคะถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาถามได้ไหมคะ
โทรมาถามได้จ้ะศูนย์แปดสามเก้าห้าแปดหนึ่งแปดห้าศูนย์จ้ะ
อ่าศูนย์แปดสามเก้าห้าแปดหนึ่งแปดห้าศูนย์
จ้ะ
พี่นางคนสวยของเรานะคะ โอเค ขอบคุณพี่นางมากค่ะ
จ้า
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ